สวัสดีทุกคนทุกท่านทุกทุนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับกับ โอเคกับจูคัต8นะฮะอ่าฮะ โอเคเดี๋ยวนี้จะมาทำฟาร์มกันอีกแล้วนะฮะช่วงนี้ต้องฟาร์มรัวๆนะฮะ เนื่องจากผมได้ทำการเก็บเจ้า เรียกว่า spawner zombie ไว้ในเขาเรียกว่าอะไรตอนนี้บ้านเราติดอยู่กับอะไรนะ Abandoned Mineshaft นะฮะซึ่งมันมี spawner อยู่ ผมเก็บไว้ตั้งแต่ ต้นซีซั่นแล้วนะตอนนี้ก็ยังไม่ทำฟาร์มนะผมบัดนี้จะมาทำฟาร์มกันสักทีนะซึ่งก็เป็นฟาร์มง่ายๆนะฮะ แต่เอาเป็นฟาร์มแบบเก็บเนื้อเฉยๆนะฮะไม่ต้องแบบฟาร์ม XP นะเพราะว่าเรา จะเอาเนื้อนั่นแหละมาฟาร์ม XP ซึ่งทางเข้ามันก็จะไม่ปกติอีกแล้วนะสังเกตได้ว่าผมเพิ่ม trapdoor เข้าไปตรงนี้ นะเพื่อเป็นประตูลับนั่นเองซึ่งประตูลับก็จะอยู่ตรงนี้ โอเคประตูปุ๊บอย่างนี้ก็มุดเข้ามาปิดด้วย ก็ยังทำไม่เสร็จเหมือนเดิมนะเพราะว่าเราเพิ่งมาทำกัน โอเคมันจะอยู่ในลักษณะ แผ่นซีดีด้วย คือตรงนี้มันติดกับฟาร์ม creeper ด้วยนะ ว่า creeper มันอยู่ตรงไหนวะ อันนี้เห็นนะ เป็นจุดที่ creeper จะตกลงมา มาโยนแผ่นซีดีไปเก็บ โอเค เรามาทำกันเลยดีกว่า ก็ผมก็นี่เป็น spawner นะผมได้ทำการทำห้องอะไรประมาณนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราต้องขุดลงนะฮะ ให้มัน สูงๆนิดนึงให้ซอมบี้ตกน้ำนะแล้วก็ไปเก็บนะผม ก็ขั้นแรกให้เราขุดตรงนี้นะห่างประมาณ4บล็อกอย่างนี้นะรอบทิศนะฮะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวผม คิดว่าใส่เพดานนิดนึงอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวก็สวยแล้วนะฮะ เนี่ยก็เดี๋ยวผมขุดอีกแป๊บหนึ่งนะขุดลง โอเคนะฮะต่อไป เราควรจะนี่นิดนึงนะ ตรงนี้ควรจะปิด ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บใครวางท็อตไว้ ผมเลยปิดไว้นะมันจะได้ไม่เกิดแบบยืนบนนั้นเนาะโอเค มีกล่องคราฟด้วยทีนี้เราก็จะทำน้ำนะระวังน้ำ วางน้ำตรงนี้ ตรงนี้ มันก็จะไหลไม่เอาวางแบบหมดเลยแล้วกัน วางเป็นแถบนี้เลยจึ๊บ จึ๊บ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  มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็ นี่แล้วก็เจาะนะฮะเจาะ โอเคทีนี้เราเอาตรงนี้เป็นกำแพงนะฮะแล้วก็ปิดกำแพงไป ปิดนี้นะ ตรงนี้จะเป็นห้องสังเกตการณ์ของเรานะฮะสังเกตการณ์ตรงนี้ เราเว้นไว้ก็ได้เว้นไว้สัก กึ่งหนึ่งจึงหนึ่งตรงนี้ โอเคเอาไว้สังเกตการณ์นะฮะโอเค นี่เราก็เจาะเป็นห้องไว้เลยจากนั้นเรามาทำตรงนี้ต่อนะ เราน่าจะขุดไว้ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะให้มันแบบ ซอมบี้มันจะได้ไม่ขัดขืนแบบกระโดดกระโดดนี้เนาะ โอเคแล้วก็ขุดมางี้แล้วเราก็วางบล็อก ปิดให้หมดนะ เหลือตรงกลางไว้นะฮะ โอเคจากนั้นเราก็วางงี้นะ น้ำมันจะไหลมารวมตรงกลางนี้เนาะ เติมน้ำแป๊บ โอเคตอนนี้ เราก็ได้อย่างนี้แหละทีนี้เราก็ ขุดนะตรงกลางนี้ ให้มันไหลไปประมาณสุดตรงนี้ก็ได้อ่ะ ไหลไปสุดตรงนี้ปุ๊บเราก็ ตรงนี้นิดนึง โอเคก็อย่างที่รู้กันนะเราจะเน้นระบบนะฮะ ตอนนี้ปิดให้มันเป็นประตูสำหรับซอมบี้เข้าไป เวลามันไหลมันก็จะไหลฟืดเข้ามาอย่างนี้นะ แล้วก็ อารมณ์ประมาณสลามนะฮะเราจะ ไม่เหมือนแล้วกัน เราเปลี่ยนตรงนี้นิดนึง ของสลามมันคือแบบไหลมาโดนนี่พอดีใช่ไหม มาโดนเรียกว่า แมกมานะ ไอ้ magma block อันนี้ก็เหมือนกันเราทำ magma block เหมือนกันนะแต่ว่าจะให้มัน ให้ซอมบี้มันหล่นลงไปอีกนะ เรียกได้ว่าตกแล้วตกอีก มันจะสุดตรงนี้นะแล้วก็ให้มันตกออกมาณจุดตรงนี้แล้วกัน สักสูงสัก3บล็อกแล้วกันอ่ะ โอเคให้มันตกประมาณตรงนี้ แล้วเราก็วาง magma block ตรงนี้ ปั๊บโอเคเอาเป็นว่าเสร็จสิ้นนะฮะสำหรับระบบแล้วก็ทำร่องให้มันก็จบแล้วนะฮะ มีตัวมาให้ทดลองหรือเปล่า ไม่มี ก็เดี๋ยวผมเก็บของแป๊บหนึ่งทำไมมันรกอย่างนี้นะเนี่ย โอเคตรงนี้เราก็วางเงินกระจกไปเลยก็ได้ จะได้เห็นเป็นที่สังเกตการนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะแบบเป็น ที่ยืนดูไปเลย ไอ้ที่มันเสียงยิงธนูตลอดเวลานี่คือสเกลนะ ที่มันยิงฟาร์ม creeper อยู่ ฮะ โอเคแล้วก็ได้ประมาณนี้นะแล้วก็ เดี๋ยวไปดูข้างล่างนิดนึง ก็ตรงนี้เราก็วางให้เรียบร้อยนะ นี่เราทำให้กันโอเค ตกมานี้ก็ลงมานี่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  นี่ แล้วก็ดูนี้ก็ ทำนี้ก็ได้ ปิดไปเลยแล้วกัน โอเค นี่นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ อยากได้เป็นไฟนิดนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยแปะก็ได้ โอ้ ผมนึกออกแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็สวยๆไปนะ แบบมองได้นี่ผมชอบ ฮะตรงนี้แล้วก็ลงมาเลยแล้วกัน ห้องเชือด โอเค เราจะไม่เก็บเวลอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่ามันเรามีอยู่แล้วอะ คือเราเก็บเวลเร็วอยู่แล้ว โอเคเอาเป็นว่า น่าจะใช้ได้แล้ว แต่ว่าเรายังไม่มีหลอดเก็บของนะแต่เราต้องทำเพิ่ม นี่ข้างบนก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ ตรงนี้อาจจะไปทำเป็นขอบหินขอบ ไม้อะไรก็ว่าไปไม้อย่างงี้ ให้รู้ว่าต้องดูตรงนี้อะไรเงี้ย ก็โอนะ เดี๋ยวเราเปิดใช้บริการเลยแล้วกันเนาะ สำหรับเจ้าอันนี้ โอเคเราก็นั่งไล่ทุบท็อตนะฮะ โอเคติดหัวนิดนึงโป๊ะโป๊ะ มันจะเกิดแล้วฮะนิดนึง โอเคหมดยังวะทำไมมันยังสว่างสว่าง สว่างอะไรเนี่ย อ๋อนี่ไงโอเคเกิดมาแล้วนะ ปุ๊บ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 ผมเบาเสียงมอนนิดนึง ตรงนี้ก็ปิดไปเลยนะ ปักทัดให้เรียบร้อย ลืม มันต้องใช้เป็นสแลบด้วยแฮะ กำ คาตรงนี้ก็ได้ กล่อง craft everywhere แล้วได้ยินเสียงไอไอไอแล้วนะฮะ ก็คือมันใช้ได้แล้วนั่นแหละ มาดูสารคดี ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะซอมบี้มันก็จะตกลงมา มีการรอคิวนิดนึง นะ มันก็ตกลงมา มีโดดโดด โอเคมันมีวิธีทำเราจะปั๊มเนื้อซอมบี้เข้าเตืออยู่นะฮะตอนนี้ เจาะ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  โอเคเดี๋ยวเราต้องทำ trapdoor นิดนึง เขาเรียกว่าโอ้โหมันได้เยอะจังอะ เพื่อให้มันอะไรนะมันจะได้แบบซอมบี้มันจะได้ไม่โดด เราลงไปแก้ตรงไหนดี จากการ แปะอย่างนี้ อ่าฮะ สองอันก็พอผมว่า โอเค โอ้หนีก่อน ดูซิว่ามันจะโดดอีกไหม ป๊อป ไม่โดดละไม่โดดละ ไอ โอเคก็เดี๋ยวมาทำระบบนี้กันดีกว่าเก็บของ เฮ้ยก็ระบบแล้วไปกับปั๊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 บปลา ระบบเก็บของก็เดิมๆนะเราก็ใช้รถเก็บเหมือนเดิมนะ เราลองดูของนี้แล้วกันโอเคก็เดี๋ยวเราทำงี้ นี้นะฮะ ของมันจะต้องอยู่ตรงนี้แล้วลง ดีไหม ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็มีกล่องลงไปปรืดก็ดีนะ ประหยัด hopper ดี โอเคแล้วเราก็ตรงนี้แล้วเราก็ปิดรถแปะเข้าไปปิด วางปั๊บของจะลงนี่ เดี๋ยวเราปิด magnet มีตัวไออยู่ไหมมี รอมันตายนะฮะ ไปยัง โอเค มันก็จะเก็บมาตรงนี้นะฮะ นี้เราก็ไม่ได้เก็บไม่ให้มันเก็บอันเดียวนะครับผมเราให้มันเก็บเยอะๆ โอเค เราเอามากี่กล่องเอานี้8กล่อง ก็1 2 4ไปอีก2กล่องข้างล่างตรงนี้8แล้วเราก็ hopper แปะตูดทุกอันเลย ปับปับปับ โอเคมันก็จะลงมาล่างสุด เสร็จนะฮะ ง่ายๆสำหรับฟาร์มซอมบี้นะคลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆไม่ยาวมาก นะครับผม เสร็จละฟาร์มซอมบี้ อธิบายการทำงานนิดหนึ่งนะฮะ เกะกะไว้ ปุ๊บปุ๊บ โอเคขึ้นไงเนี่ย ขึ้นกัน <laughs> อธิบายการทำงานนะครับผมก็ขั้นแรกนะครับซอมบี้จะเกิดณจุดตรงนั้นนะฮะ เกิดสิลูก ปิดไฟหน่อย ซอมบี้จะเกิดณจุดตรงนั้นนะฮะเสร็จแล้วก็จะไหลตามลำธารมาตามด้วยมาตกตรงนี้ตก นะฮะ มันก็จะมาไอตรงนี้นะครับเสร็จแล้วมันก็จะตายแล้วของก็จะดับลงมาเก็บของเรียบร้อย ง่ายๆนะครับสำหรับอันนี้คืออันนี้เราก็ทำมาตั้งนานแล้วปะ <laughs> ฟาร์มซอมบี้เนี่ย ประมาณนั้นนะฮะก็มีหลากหลายแบบนะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งนะครับผมโอเคครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะผมใครมีอะไรแนะนำมีอะไรจะถามก็ Comment ไว้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย
Infinite power.